สวัสดีทุกท่านนะครับมาพบกับครูเที่ยงนะครับ ผมวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 5 นะครับ วันจันทร์ที่ 5 สิงหาคม 2567 นะครับวันนี้จะมารีวิวนะครับ ผมแกะกล่อง ตัวนี้เป็น คีย์บอร์ดมือหนึ่งนะครับ Yamaha PSR E473 นะครับเด้อนะครับ ตัวนี้จะส่งไปที่ คุณประเสริฐนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัด เชียงรายนะครับ ตัวนี้ส่งไปเชียงรายนะครับส่งขึ้นเหนือเลยนะครับ ผม พร้อมกับแฟลชไดรฟ์นะครับ ตัวนี้จะเป็นแฟลชไดรฟ์ จังหวะ ไฟล์ เพลง MIDI นะครับ ผมเอาไว้ในนี่นะครับ อันนี้แถมไปให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ จังหวะต่างๆนะครับ แบงค์ต่างๆครูเที่ยงเฮ็ดไว้นะครับ อันนี้คือหนังสือโน้ตนะครับ แถมให้นะครับ เนี่ยเบอร์โทรครูเที่ยงครับ0815747015นะครับ0815747015นะครับนี่แถมให้ อันนี้ก็จะเบิ้งตรงนี้ได้เลยนะครับ ผม วิธีการ เลือกนะครับจังหวะต่างๆ รุ่นนี้จะมี 8 แบงค์นะครับครูเที่ยงเฮ็ดไว้แบงค์ละจังหวะเรียบร้อยนะครับ เสียง 4 เสียงนะครับ เล่นง่ายนะครับสิเล่นจังหวะใดก็ไปที่แบงค์นั้นเลยเช่นจะเล่นจังหวะหมอลำกับไปแบงค์6เลย นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับผม สำหรับท่านที่ติดตามนะครับในช่อง ครูเที่ยงกสิเห็นว่าครูเที่ยงรีวิว ถ้าเป็นสินค้ามือหนึ่งก็จะรีวิวให้ดูนะครับ แกะกล่องให้ดูนี้ได้เลยทุกเครื่องนะครับอะแดปเตอร์นะครับ นอกจากหนังสือโน้ตแฟลชไดรฟ์ก็จะมีของแถมอีกก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับนี่เป็น รุ่น M103 นะครับของ Yamaha นะครับของแท้นะครับอันนี้ยังของใหม่นะครับยังไม่ได้ ผ่านการใช้งานนะครับผม เดี๋ยว เอามาแกะนะครับ เตรียมพร้อม จะรีวิวนะครับ แต่ถ้าสนใจติดต่อมานะครับเด้อสินค้ามือหนึ่งนะครับ สั่งได้ นะครับของคุณเตียงก็ สั่งวันต่อวันนะครับ ผมใส่เวลาสั่งมือหนึ่ง นะครับก็จะมาหอดคุณเตียงแล้วก็สิใส่เวลา ในการปรับแต่งนะครับ ลงจังหวะอะไร ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีนอกจากอันนี้ก็จะมี stand โน้ตนะครับ stand วางโน้ตนี่ของใหม่นะครับ ของแท้เลยนะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับเด้อตัวนี้เอาไว้นี้ก่อนครับ แจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าครูเที่ยงทุกคนนะครับ ขอให้ทุกท่านเก็บนะครับผม เก็บไว้นะครับ เอกสาร นะครับว่าจะเป็นกล่องต่างๆนะครับ ขอให้เก็บไว้ให้ดีนะครับ เผื่อว่า1นะครับสินค้ามีปัญหา นะครับ2ท่านอยากเปลี่ยนอยากเคลมอยาก turn รุ่นใหม่นะครับ อันนี้คือ เพราะว่าถ้าบ่มีกล่องนะครับ มันการขนย้ายมันก็จะลำบากนะครับ มันก็จะลำบากถ้าเกิดบ่มีกล่อง ตัวนี้คือไมค์นะครับเด้อตัวนี้คือไมค์มือหนึ่ง อยู่ในกล่องอย่างเดียวนะครับ ครับผมชึบ นี่เรียบร้อยนะครับ เสียบอะแดปเตอร์ครับผม นี่ล่ะเดี๋ยวมาอธิบายปุ่มเครื่องนะครับ ช่องด้านบนก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ช่องของเดี๋ยวนะครับ ช่องอะแดปเตอร์นะครับนี่ช่องอะแดปเตอร์นะครับ เสียบอะแดปเตอร์ช่องแรกนี่ครับช่องแรก เดี๋ยวนะครับสายมันตึงครับ สายตึงไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวปรับสายแป๊บนึง ปึ๊บนะครับ อันนี้จะเป็นช่องอะแดปเตอร์นะครับ ส่วน เดี๋ยวละ สาย ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ ต่อเสียงนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับผมช่องต่อเสียงนะครับเอาลำโพงแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ LR นะครับ output รุ่นนี้จะเป็นเหมือนรุ่นใหญ่รุ่นตระกูล S นะครับ LR ตัวนี้จะเป็นไมค์นะครับเด้อช่องนี้เสียบไมค์ตัวนี้เสียบ phone นะครับ ถ้าเกิดท่านเสียบรูนี้นะครับลำโพงของคีย์บอร์ดก็จะไม่ดังนะครับนี่เวลาท่านเสียบรูนี้ นะครับ แต่ท่านบ่อยากให้มันดังไปรบกวนคนอื่นก็แนะนำว่าให้ใช้รูนี้นะครับ เสียงลำโพงก็จะไม่ดัง อันนี้เป็นรู sustain นะครับผม นะครับรู sustain pedal นะครับเนี่ย pedal ที่เราใช้เหยียบนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีแถมนะครับ ซื้อแยกต่างหากนะครับ ตัวนี้ช่องเสียบไมค์ อันนี้ปรับไมค์นะครับ volume ไมค์ aux in ได้นะครับ อันนี้เสียบแฟลชไดรฟ์นะครับนี่ เราก็จะมาเสียบแฟลชไดรฟ์เลยนะครับ แฟลชไดรฟ์นี่หลายท่านก็จะถามว่าต้องเสียบไว้ตลอดไหมนะครับ ถ้าท่านจะเล่น MIDI นะครับ ท่านก็ต้องเสียบไว้นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตใช้ใส่หูฟังครับ ฟังเสียง เปิดครับ นี่ครับ หน้าจอขึ้นมาครับ หน้าจอสีขาวสวยงามนะครับ รุ่นนี้จะเป็นหน้าจอสีไฟสีขาวนะครับ นะครับ เสียงกติปาเปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็นเสียงเปียโนนะครับนี่ครับเราสามารถใช้ pedal นะครับเล่น ตัวนี้เสียงเปียโนดังนุ่มมากครับผม ดังดีมาก นะครับผมตัวนี้เดี๋ยวเช็คนะครับ มี pedal มี pitch bend นะครับตัวนี้ครับ เช็คริมให้ดูฟังนะครับ มือหนึ่งก็เช็คให้ดูนะครับผม นะครับผม ดังทุกริมนะครับ อันนี้เป็นเสียงเปียโนนะครับผม เสียงเปียโนนี่ท่านสามารถเล่นอยู่อันใดก็ตามนะครับ ท่านสามารถกดมาปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับเนี่ย Portable Grand นะครับ เสียงก็จะกลับมาเป็นเสียงเปียโนเสียงนี้เลย นะครับผม อ่ะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนของการลงจังหวะนะครับเด้อเอาลงจังหวะบ่แม่นลงจังหวะนะครับสีลงเสียง sample ใน 4 ปุ่มนี้ Quick Sampling ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็น Volume นะครับผมก็จะสิเอาแบบใช้งานแบบเอาแบบใช้งานเลยนะครับ เราใช้งานหลักๆก็คือตรงนี้ครับปุ่ม blank เนี่ยครับสำคัญนะครับ ปุ่ม blank เนี่ยมันก็จะกดนะครับ มันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆครับ สังเกตตรงนี้นะครับ มุมขวาล่างนะมันจะเลื่อนไปเรื่อยนะครับ blank ที่1 blank ที่2ไปเรื่อยตัวนี้จะเป็นจังหวะกลองนะครับนี่เปิดจังหวะกลองเขากับมัดสไตล์นะครับ จังหวะกลองครับอันนี้จังหวะในเครื่องนะครับผมลาตินนะครับกับปรับไปเลยครับ bossa นะครับ tempo หมุนขึ้นครับจังหวะนี่คือจังหวะในเครื่องนะครับผมจังหวะในเครื่องโอเคครับ ทีนี้เราจะมาใส่เอาเสียง 4 ปุ่มนี้ลงที่ครูเตียงเอาไว้ในแฟลชไดรฟ์นะครับ กด Shift ครับ ฟังก์ชันเราก็หมุนไปหาคำว่า หมุนไปหานะครับ โหลดสไตล์ ขึ้นมาโหลดสไตล์นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม Click Sampling นะครับเราสามารถเอาเสียงลงได้นะครับ โดยเสียงที่จะเอาลงนะครับ มันก็จะอยู่ใน เวลาท่านเสียบ USB นะครับ เวลาท่านเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ ท่านต้องดู USB ตัวนี้ให้หยุดกระพริบก่อนนะครับผม ถ้า USB กระพริบนี่แสดงว่ามันยังทำงานอยู่นะครับ นะครับ เจอแล้วนะครับผม แล้วก็หมุนหานะครับคำว่า import web นะครับ enter แล้วก็กดปุ่มที่เราจะเอาลงนะครับ บั้งไฟคุณถึงจะลงบั้งไฟลงปุ่มนี้ แล้วก็กด enter นะครับ2ครั้งนะครับ อันนี้คือกำลังขั้นตอนการ loading นะครับกำลัง loading ลงอยู่นะครับ ก็จะลงเป็นปุ่ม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 นะครับ มันจะไม่สามารถลงเทีเดียวได้ นะครับ ก็จะลงไปทีละปุ่มนะครับcomplete เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด enter เหมือนเดิม แล้วก็ปุ่มที่ 2 บั้งไฟไก่ขันนะครับก็จะเอาไก่ขันลงไป บั้งไฟไก่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นปุ่มที่3นะครับ enter ก่อน แล้วก็ไอ้3บั้งไฟไก่นก เสียงนกฮ้องนะครับ เสียงนกฮ้องจะอยู่ในปุ่ม C นะครับ ขั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้เวลานะครับพอสมควรนะครับ drum นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะครบทั้ง 4 ปุ่มนะครับ เป็นบั้งไฟ เป็นเสียงนกนะครับ เสียงไก่ขัน เสียงนก แล้วก็เสียงกลองนะครับ เสียงกลองนะครับ ครบทุกเสียงนะครับ กดออกดูนะครับ กด exit ออกดูนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาปรับเสียงให้ 4 ปุ่มนี้มีเสียงเท่ากันครับ กดมาฟังก์ชันครับ แล้วก็หมุนไปหาคำว่า sampling volume นะครับ 70 49 นะครับ แล้วก็ หมุนขึ้นครับ เสียงก็จะดังขึ้นนะครับ อันนี้คือ 127ให้ดังเท่ากันหมดครับ เมื่อเราได้แล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนของการโหลดจังหวะนะครับอันนี้โหลดจังหวะเข้ากับมา shift ครับฟังก์ชันนะครับ แล้วก็หมุนครับหมุนหาคำว่า load style นะครับหมุน load style แล้วก็ enter นะครับ หาจังหวะที่เราจะเอาลงนะครับผมหาจังหวะที่เราจะเอาลงครูเตียงเดี๋ยวเอาเป็นจังหวะเดี๋ยวครูเตียงเอาเป็นจังหวะนี้ลงก่อนแล้วกันนะครับจังหวะกลองยาวนะครับกลองยาวนะครับกลองยาวแล้วก็กด enter นะครับเมื่อเราเจอแล้วก็จะเอาไว้ไหน load to นะครับ291ที่ครูเตียงจะไว้ที่298นะครับจะไว้ที่298ก็คือจังหวะเสียงที่8นั่นเองนะครับ enter ครับ2ครั้งเหมือนกันครับโหลดจังหวะโหลดอะไรก็ช่างนะครับ ถ้าถามว่าโหลดโอเค กด 2 ครั้งนะครับ กด enter 2 ครั้งเนี่ยเขาก็มากดเบิ้งจังหวะที่เขาโหลดเมื่อกี้นะครับ จะไปอยู่ที่291นะครับ298 298นะครับ298เนี่ยมาแล้วครับจังหวะมาแล้วครับผมเขาก็มาปรับความเร็วตรงนี้นะครับแท็บ tempo ตรงนี้เอาหมุนขึ้น อันนี้เราแต่เขาเสียเอานะครับผมเดี๋ยวก็จะมาเลือกเสียงครับ voice ครับ voice แล้วก็จะมาออแกนนะครับ แล้วก็จะหมุนไปหาคำว่า bright bright organ นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับได้แล้วนะครับ ลองเล่นเบิ้งเขาก็ลองเล่นเบิ้งได้ครับ ได้แล้วปุ่มหนึ่งนะครับผมได้หนึ่งปุ่มแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมา save นะครับ วิธีการ save ก่อนอื่นก็เดี๋ยวไปตั้งเดี๋ยวไปปรับเสียงจะหน่อยนะครับ กดฟังก์ชันแล้วก็หมุนมาที่ฟังก์ชันที่ 6 นะครับ volume นะครับ ปรับความแรงของเสียง ประมาณเอาไว้110แล้วกันนะครับ exit ออกแล้วก็ไปที่ M reverb นะครับคุณจะใส่เอฟเฟกไว้ประมาณสัก70นะครับ เวลาได้แล้วเราก็กดตรงนี้ครับ Memory กับแบงค์มันอันเดียวกันนะครับ ค้างไว้กด Memory ค้างไว้แล้วก็ลงปุ่มที่1ปึ๊บ เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับผม ทีนี้เราไปเลือกเราได้ปุ่มที่1แล้ว เราจะไปเลือกเสียงที่2ก็คือเสียงกีตาร์นะครับ เรากด voice ก่อนนะครับเอากีตาร์แล้วก็เลือกหมุนไปหาคำว่า60 clean นะครับ เอาเสียงนี้นะครับ แต่ว่าคุณยังมากดฟังก์ชันก่อน มาเลือกเอฟเฟกต์ ประมาณนี้นะครับ มาปรับเสียงขึ้นครับ ประมาณสัก120เสียงกีตาร์ก็จะดังแห้งกว่า ได้แล้วครับ ลองเรียนมาครับ โอเคนะครับได้เสียงที่2ครับเราก็กด Memory ค้างไว้ครับ ลงปุ่มที่2ครับ เนี่ยก็จะได้แล้วครับเสียงออร์แกน เสียงกีตาร์ เสียงที่3คุณจึงจะเอาเป็นเสียงแซกโซโฟนนะครับ กด voice เหมือนเดิมครับ แล้วก็มาที่ Woodwind นะครับ แล้วหมุนไปหาคำว่า Tenor Sax ได้เสียงนี้แล้วครับ กดฟังก์ชันครับ ไปปรับเสียงขึ้นนี่ครับ ประมาณสัก120 120แล้วกันนะครับ exit reverb reverb ก็ประมาณสัก80นะครับ เสียงแซกหวานๆหน่อยนะครับ ได้แล้วครับ ตัวที่3โอเคนะครับผม ตอนนี้ได้3ปุ่มแล้วนะครับ เสียงที่4ก็จะเป็นเสียงแอคคอร์เดียนนะครับ กดไว้ครับ ที่ออร์แกน หมุนไปที่ แอคคอร์เดียนมันจะอยู่ชุดเดียวกันนะครับ ปรับเสียงครับ ฟังก์ชัน ปรับเสียง reverb ขึ้น สัก 80ครับ ความดังเอาสัก120ได้แล้วครับ กดค้างไว้ครับ Memory แล้วก็ลงปุ่มที่4ครับได้แล้วครับ4ปุ่มแล้ว ลองฟังเสียงครับ เราต้องไปปรับเสียงอีกทีนึงนะครับ เสียงกลองถ้ามันดังแห้งนะครับเราก็ไปผ่อนเสียงลงนะครับ นี่คือ ขั้นตอนเบื้องต้นนะครับในการแต่งเสียงนะครับในการลงเสียงเนี่ยได้แล้วครับแบงค์ที่1นะครับก็ทำแบบนี้ครับจนครบ8แบงค์ นะครับแล้วก็วิธีเราจะเปิดMIDI นะครับ sound MIDI แล้วก็มาตรง song นะครับ song audio หมุนไป นะครับตั้งแต่ประมาณ 40 เป็นต้นไปนะครับจะเป็น42 เป็นต้นไปนะครับจะเป็น sound MIDI แล้วนะครับ เปิดบ้องมือครับ นะครับประมาณนี้นะครับผม นี่ sound MIDI อันนี้ใช้ปุ่มนี้เปิดนะครับ ใช้ปุ่มนี้เปิดนะครับอันเดียวกันกับสตาร์ทกลองนะครับเวลาเขาจะกลับไปที่ เล่นจังหวะเหมือนเดิมแล้วก็กลับมาที่สไตล์ครับแล้วก็มากด blank เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมต้องกดปุ่มสไตล์ก่อนแล้วก็มากลับมา blank นะครับผม โอเคครับผมโดยประมาณนี้นะครับท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาครับ0815747015 0815747015ครับผมขอบคุณครับ